เอ่อวางเหรียญสิบเหรียญนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูป วางแบบไหนก็ได้อ่ะ มันเป็นเหลี่ยมตรงไหน
เออขยับหนีทำไม
ตะกี้มันยังเป็นเหลี่ยมเลยวางไงฮะวางให้เป็น
จะวางดันยังไง
วางสี่สิแถวแรกสี่แถวที่สองสาม สามแถว แถวที่สองเอาวางสามเหลี่ยมสิ อ่าครูบอกรูปแบบ แถวที่หนึ่งสี่เหรียญแถวที่สองนักเรียนนึกถึงแถวไหมคะ แถวที่หนึ่งอ่ะสี่เหรียญแถวที่สองอ่ะสามเหรียญเราวางที่ไหนวางไง วางให้เป็นสามเหลี่ยม แถวที่สองสามเหลี่ยมไอ้สามเหรียญน่ะวางยังไง แถวที่สองในแถวที่หนึ่งชี้ครูดูสิ
แถวที่สองสาม
ค่ะแถวที่สองวางให้เป็นสามวางสามเหรียญลงเอาวางยังไง เอาลองช่วยกันสิ สามเหรียญจะวางยังไง วางเป็นแถวที่สองอะ วางให้มันได้สามเหรียญแล้ววางยังไง เอาวาง วางแถวที่สอง
แถวที่สองก่อน
<laughs> ชี้แถวที่หนึ่งให้ครูดูสิ อ่า แล้วแถวที่สองควรจะวางแถวไหน อันนี้คือแถวที่หนึ่ง แถวที่สองลองชี้ครูดูสิ มันตรงไหนแถวที่สองเขาเรียกแถวที่สอง อ่า แถวที่สองเอาวางยาว
ค่ะแค่นั้นแหละ เอาต่อกันที่ลูก
วางยาว อ่าให้มันเป็นสามเหรียญ
เออ
เพราะว่าเอาจะวางยังไง
ต้องแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทย <laughs> เออ
เอาลอง เอาวางยังไงให้มันสวย เออ นั่นแหละ นั่นแหละสาม
นั่นแหละสามเหลี่ยม <laughs> กว่าจะถึงบางอ้อ